ใครที่กำลังคิดอยากจะทำฟาร์มเห็ดเนี่ยนะครับคำถามแรก ๆ เลยที่ผุดขึ้นมาในหัว แล้วก็เป็นคำถามที่สำคัญมากๆด้วยก็คือ เราควรจะเริ่มต้นด้วยก้อนเห็ดสักกี่ก้อนดีล่ะ วันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ
คือคำถามยอดฮิตเนี่ยมันมักจะมาเป็นแพ็คคู่เลยนะครับ 1 คือจะลงก้อนเห็ดกี่ก้อนดี แล้วตามมาด้วย แล้วถ้ามีก้อนเท่านี้ จะเอาไปขายให้ใครล่ะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆนะครับสองคำถามนี้มันคือเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลย
แล้วนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะว่าการตัดสินใจเรื่องนี้มันสำคัญมากจริง ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าวางแผนจำนวนก้อนที่เราจะผลิต กับวิธีการขายที่เราจะใช้ มันไม่ไปด้วยกันเมื่อไหร่เนี่ย เหนื่อยฟรีแน่นอนครับ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ stage แรกกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่แบบอยากจะลองวิชาดู หรือว่าอยากทำเป็นอาชีพเสริมเล็กๆ แบบที่ความเสี่ยงยังไม่สูงมากนัก
ในระดับเริ่มต้นนี้นะครับจำนวนก้อนที่แนะนำเลยก็คือประมาณ 500ถึง1,500 ก้อนครับ เป็นจำนวนที่เรียกว่ากำลังสวยเลย ไม่มากไป ไม่น้อยไป จัดการคนเดียวไหวสบายๆครับ
ซึ่งไอ้จำนวนก้อนประมาณนี้เนี่ยนะครับมันก็จะให้ผลผลิตเห็ดต่อวันออกมาอยู่ที่ประมาณ 5-15 กิโลกรัม ก็เป็นปริมาณที่ยังจัดการได้ง่ายๆ ด้วยตัวคนเดียวเลยครับ
พอผลผลิตเรามีเท่านี้ กลยุทธ์การขายที่สำคัญที่สุดเลยนะ ย้ำเลยว่าต้องเน้นขายปลีกเท่านั้นครับ เพื่อให้ได้กำไรต่อกิโลสูงสุดไงครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายให้คนรู้จักในหมู่บ้าน ขายเพื่อนที่ทำงาน หรืออาจจะโพสต์ลงกลุ่ม Facebook ของคนในพื้นที่ก็ได้ ผลดีเหมือนกัน
อันนี้คือเคล็ดลับจากคนมีประสบการณ์เลยนะครับ คือถ้าเรามีเห็ดแค่วันละ 10 กว่าโลเนี่ย การขับรถไปส่งที่ตลาดสดมันอาจจะไม่คุ้มแค่น้ำมันด้วยซ้ำ สู้เราเอาเวลามาคัดดอกสวยๆ แพ็คใส่ถุงให้มันดูดี แล้วขายในราคาปลีกดีกว่าเยอะครับกำไรเต็มๆเหนื่อยน้อยกว่าด้วย
โอเคครับ ทีนี้เราไปกันต่อที่ stage ต่อไปเลยสำหรับคนที่เริ่มมองเห็นลู่ทางแล้วก็เริ่มจริงจังมากขึ้น อยากจะปั้นให้การเพาะเห็ดเนี่ยกลายเป็นรายได้หลักของครอบครัวให้ได้
พอมาถึง stage นี้ปุ๊บ เราจะขยับสเกลกันแล้วนะครับจำนวนก้อนก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,000 ถึง 5,000 ก้อน ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นการลงทุนที่ต้องจริงจังมากขึ้นแล้วล่ะครับ
แล้วพอก้อนมันเยอะขึ้น ผลผลิตต่อวันมันก็จะกระโดดขึ้นมาเป็น 20 ถึง 50 กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งพอเห็ดออกมาเยอะขนาดเนี้ย วิธีการขายแบบเดิมๆเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์กันใหม่หมดเลย
ที่ปริมาณระดับนี้นะครับ ถ้ามัวแต่ขายปลีกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะระบายของไม่ทันแล้วล่ะครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องเปลี่ยนจากการหาลูกค้าใหม่ทุกวัน มาเป็นการหาคู่ค้าประจำให้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านส้มตำหรือแผงขายกับข้าวในตลาดที่รับซื้อเห็ดของเราทุกวัน
หัวใจของ stage นี้มันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือเราอาจจะต้องยอมลดราคาขายลงมานิดหน่อย เป็นราคาขายส่ง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความแน่นอนครับ คือความสบายใจที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้ว่า เออ วันนี้มีคนรอรับเห็ดของเราแน่ๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะขายหมดหรือเปล่า
และแล้วเราก็มาถึง stage สุดท้ายนะครับ stage ที่ 3 คือการทำฟาร์มเห็ดเป็นธุรกิจขนาดใหญ่แบบเต็มตัวไปเลย สเกลนี้เราจะพูดถึงระดับฟาร์มมาตรฐานแล้วนะครับ ที่มีจำนวนก้อนเห็ดตั้งแต่ 10,000 ก้อนขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะให้ผลผลิตต่อวันที่ โอ้โห มหาศาลครับ คือมากกว่า 100 กิโลกรัมขึ้นไปต่อวัน ณ จุดนี้เนี่ยลืมเรื่องการขายปลีก หรือเดินส่งตามร้านไปได้เลยครับ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว กลยุทธ์เดียวที่ work ที่สุดสำหรับผลผลิตปริมาณมหาศาลขนาดนี้ก็คือ การขายส่งสถานเดียวเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งส่งเข้าตลาดกลางใหญ่ ๆ หรือวิธีที่สบายกว่านั้นก็คือทำงานร่วมกับพ่อค้าคนกลาง ให้เขามารับซื้อผลผลิตทั้งหมดถึงหน้าฟาร์มเราไปเลย คือแนวคิดใน stage นี้มันจะเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลยครับ ทุกอย่างคือเรื่องของความเร็วและปริมาณ เก็บเสร็จปุ๊บชั่งน้ำหนักเทใส่ตะกร้าใหญ่ๆ แล้วส่งต่อทันที ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งแพ็คถุงเล็กถุงน้อยอีกต่อไปแล้ว เป้าหมายเดียวคือการเปลี่ยนผลผลิตจำนวนมหาศาลให้กลายเป็นเงินสด เพื่อมาหมุนเวียนในฟาร์มให้เร็วที่สุดครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกสักครั้งนะครับ จะได้เห็นภาพความเชื่อมโยงของแต่ละสเกลกันแบบชัดๆ เลย ตารางนี้สรุปทุกอย่างไว้หมดแล้วครับ จะเห็นภาพเลยว่าในระดับลองวิชาที่ผลผลิตยังน้อย เราก็เน้นขายปลีกเอากำไรเยอะๆ พอขยับมาเป็นรายได้หลักผลผลิตมันมากขึ้น เราก็ต้องหาลูกค้าประจำมาช่วยรับของ และสุดท้ายพอเป็นธุรกิจเต็มตัวที่ผลผลิตออกมาทีละเป็นร้อยๆกิโลเนี่ย ทางออกเดียวก็คือการขายส่งเท่านั้นครับ
และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้เลยครับจำนวนก้อนที่เราผลิต มันจะเป็นตัวกำหนดวิธีการขายที่เราต้องใช้ 2 อย่างนี้ต้องไปด้วยกัน ต้องสอดคล้องกันเสมอครับ ถึงจะประสบความสำเร็จได้
คำถามสุดท้ายที่อยากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ก็คือ แผนการผลิตที่วางเอาไว้เนี่ยมันเหมาะกับวิธีขายแบบไหน หรือว่ากลยุทธ์การขายที่ใช้อยู่ทุกวันนี้มันเหมาะสมกับขนาดการผลิตของเราแล้วจริง ๆ หรือยัง